อืม เดี๋ยวเดี๋ยว สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง Overoatz อีกครั้งแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราจะมา React นะครับ Trailer แปลรักฉันด้วยใจเธอ Part สอง โอ้ยตื่นเต้นมากๆ แต่ก่อนไปดูกันนะครับ โอ๊ตต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปของโอ๊ตนะ แต่ว่านะอย่าลืมติดตามกด Subscribe ให้โอ๊ตด้วยนะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้บอกเลยว่าตื่นเต้นมากๆ อยากดูแล้วนี่แบบ ทำตัวไม่ถูก คิดว่าทุกคนเนี่ยน่าจะพร้อมไปกับโอ๊ตแล้วใช่ไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วไป react กัน พร้อมแล้วค่ะ ไป
มึงว่า ตอนเราไปอยู่ที่นั่น
อุ้ย
มันจะเป็นยังไงวะ
อืม
ว่ามันคงดีกว่าตอนเนี้ย
อืม
ผมอยากเป็นนักแสดงครับ
จุ๊บหัว
จะทำเบื้องหน้าต้องรู้เบื้องหลังก่อนเปล่า
ตั้งใจทำให้ดีที่สุดก็พอแล้ว
อืม
ไม่ใช่เพื่อนแต่ว่าเป็นแฟนปะคะ
แหมเอาแต่ละโอ้
เดี๋ยวสักวันนึงนะกูจะอยู่บนป้ายโฆษณาแบบนี้
อุ้ยสระผม
มึงก็ต้องมาอยู่กับกูด้วย
เราสองคน
เราสองคนนะ กูกับมึงก็ต้องไปถึงจุดนั้นด้วยกันดิวะ
เออ เป็นนักแสดงว่ะ อยากเป็นนักแสดง ทำไมดนตรีอย่างนี้
กูไม่เหมาะกับการเป็นนักแสดงอะ กูอยากย้ายภาคอะ ความฝันของมึงอะ คือการได้ทำละครนะเว้ย
แฟนมึงไม่มาอยู่ด้วยหรอ มึงดูเหงาอ่ะ
เฮ้ย
ลองนึกย้อนกลับไปถึงประสบการณ์ของเรา ทั้งสองคน เคยมีแฟนใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันเริ่มห่างกันไปเรื่อยๆอะ
กูกับมันตอนนี้ก็ไม่เหมือนตอนคบกันแรกๆแล้ววะ
เฮ้ย
โอ้ยมา
ทำไมทุกคนต้องเปลี่ยนไปแบบนี้ด้วยวะ
มีสมาธิหน่อย ลืมโมเอลไปซะ
เปลี่ยนไปแค่ไหนมึงรู้ตัววะ
แล้วถ้าจริงๆกูเป็นคนแบบเนี้ย มึงจะไม่ชอบกูแล้วงี้ปะ
โอ้ยอะไรอ่ะ
กับโอเอ๋วอะดูแลกันให้ดีๆนะลูก
โอ้
มึงรักกูปะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เราสองคนไม่ใช่คนเดิม เหมือนวันแรกที่เรารักกันแล้วนะ
เฮ้ย คุณ คุณดูสิ heart rate ฉันขึ้นร้อยกว่าเลย อะไรอ่ะ
ที่ ที่ ที่ใหญ่ยิ้มเนี่ยอันที่ยิ้มอยู่เนี่ยคือยิ้มแบบอึ้งๆนะครับว่า นาดาวทำอะไรกับฉัน
เดี๋ยวตั้งสติก่อน ขอตั้งสติก่อน คือเมื่อกี้นี้ แทบจะ ในสองนาทีกว่าๆเนี้ยนะฮะ ก็คือ ให้ฉันฟินแค่ไม่ถึงนาที นอกจากนั้นนะแบบเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย อ่ะ มาดูช่วงแรก เออ เขาก็ยังหวานๆอยู่ อันนี้น่าจะเป็นช่วงที่แบบ อืม มีหอมหัว น่าเป็นช่วงก่อนที่จะเข้าไปเรียนที่กรุงเทพเนาะ
อยากเป็นนักแสดงครับ
เออ อยากเป็นนักแสดง
จะทำเบื้องหน้าต้องดูเบื้องหลังก่อนเปล่า ตั้งใจทำให้ดีที่สุดพอแล้ว
เออ เป็นการให้กำลังใจกันนะ ตั้งใจทำให้ดี
อยู่บนป้ายโฆษณาแบบนี้ มึงก็ต้องมาอยู่กับกูด้วย เราสองคน เราสองคนนะ
เนี่ย พอพูดคำว่าเราสองคน ฉันเริ่มหวั่นใจไม่ดี แล้วมันก็ต่อด้วยฉากนี้
กูกับมึงก็ต้องไปถึงจุดนั้นด้วยกันวะ
ก็คืออยู่ดีๆก็จะเปลี่ยนมูดอารมณ์ทันทีเลยว่า ว่าอยากย้ายภาคไม่อยากอาจจะ
กูไม่เหมาะกับการเป็นนักแสดง
คือคิดว่าแบบ
กูอยากย้ายภาค
โอ้เอ๋วว่าอาจจะไปเจออะไรบางอย่าง แล้วแบบทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองอาจจะไม่เหมาะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ มาบอกกับเต๋ น่าจะมาบอกกับเต๋ว่าอยากย้ายภาค
แล้วเนี่ยน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของ conflict ครับ conflict
คอนฟลิกต์ <laughs> ให้มันให้ให้ทั้งคนทั้งสองคนเนี่ยห่างกัน คิดว่าคือเดาล้วนมากตอนนี้ ฉันไม่สามารถ คาดการณ์อะไรกับนาดาวได้แล้ว ฉันก็ต้องไปเตรียมไฟแช็กก่อน <laughs> ไม่ใช่
มึงดูเหงาอ่ะ
เนี่ยมัน เนี่ยพอแบบไม่รู้นะว่าเพราะว่าด้วยการห่าง การตัดสินใจของโอเอ๋วหรือเปล่ามันทำให้แบบเส้นทางเป้าหมายมัน ทั้งคู่มันเลยต่างกันไปแล้ว อันนี้คิดเดาล้วนๆนะทำให้แบบเต๋ก็ต้องไปอยู่ในเส้นทางของเต๋ไปอยู่กับเพื่อนฝั่งเต๋อะไรอย่างเงี้ยจนมันทำให้เออโอเอ๋วอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเต๋ห่างในขณะเดียวเองโอเอ๋วก็อาจจะรู้สึกว่าพอเต๋เต๋ห่างไป ก็เลยไปอยู่กับกลุ่มใหม่มันเลยทำให้สองคนเนี่ยยิ่งรู้สึกความสัมพันธ์เนี่ยเปลี่ยนไป
ลองนึกย้อนกลับไปถึงประสบการณ์ของเรา ทั้งสองคน เคยมีแฟนใช่ไหม
เนี่ยจังหวะเนี้ย จังหวะที่ โอเอ๋วเนี่ยหันไปมองโอบ ซึ่งไม่รู้ว่าโอบเล่นชื่ออะไรนะขอขอขอโทษที แล้ว มัน มันเหมือนกำลังส่งอะไรกันบางอย่างอ่ะ เนี่ยเนี่ย เฮ้ยมาก
ทำไมทุกคนต้องเปลี่ยนไปแบบนี้ด้วยวะ
มีสมาธิหน่อย ลืมโอเอ๋วไป
คุณโอบ คุณจะไฟกับคุณเต๋เหรอ ลูกฉันต้องสู้ๆนะ เนี่ยโอ้ยจะชอบฉากนี้มากคือฉากเนี้ยมันฉากปะแกที่จมน้ำไอ้ที่ดำลงไปในน้ำอ่ะมันมัน มันเหมือนมันไปลิงก์กับ เออตอน part หนึ่งเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ต้องรักกูปะ เราสองคนไม่ใช่คนเดิม เหมือนวันแรกที่เรารักกันแล้วนะ
เนี่ยเราสองคนไม่ใช่คนเดิมเหมือนวันแรกที่เรารักกันแล้วนะ โอ้ยอันเนี้ยแบบ ยังขนลุกไม่หายยังแบบรู้สึกแบบ เอ้ยฉันจะต้องเจอกับอะไรเมื่อฉันดูจริงวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมนี้ ทำหัวใจฉันเต้นแบบสูงขึ้นไปขนาดนั้นด้วยด้วยภาพเอ่ย คำพูดบทเอ่ยแล้วก็การแสดงเอ่ยโอ้โห เพราะฉะนั้นเนี่ยอะโดยสรุปก็คือไปติดตามกันนะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมนี้นะครับทาง ไลน์ ที วี นะ สองทุ่มตรงนะครับ ก็ฝากติดตามผลงานของน้องๆด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับคลิปนี้อาจจะแบบ งงๆไม่รู้เรื่องบ้างนะครับอันนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า ก็ยังอึ้งไม่หายนะตอนนี้ก็ยังอึ้งไม่หาย <laughs> เอาเป็นว่าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้โอ๊ตด้วยนะครับแล้วก็แล้วก็สามารถติดชมมาได้นะครับคอมเมนต์กันได้เดี๋ยวโอ๊ตจะไปตอบนะครับแล้วก็เอาไปปรับปรุงเนาะวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ
เธอรู้อย่างนี้ น่าจะรักกันมาตั้งนาน
นาดาวทำอะไรกับฉันฉันพูดไม่รู้เรื่องเลยคลิป
นี่แหละคืออะไรที่ฉันต้องการต้องการ